ตัวเองเขาเจอรถที่ชอบที่ถูกใจแล้วอยู่ไม่ไกลด้วยอะค่ะเขาไปทีนะ
ที่ไหน
นี่เลย Autovilla สาขาร่มเกล้าพาเขาไปทีนะ
โอเคครับ
เย่ไปเลย
อ้อนแฟนสำเร็จเราก็รีบมาเลยค่ะที่ Autovilla เพชรมาที่สาขาร่มเกล้านะคะ ดูในเพจก็ว่ารถเยอะแล้วแต่พอมาที่ศูนย์คือมีรถเยอะมาก มีให้เลือกกว่า 300 คันเลย แล้วมีให้เลือกครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวเขาก็มี ชอบแบบไหนก็มาเลือกหาตามการใช้งานของเราได้เลย แล้วมาที่นี่เราสามารถขอลองขับได้เลยนะคะ แล้วที่เพชรวางใจ Autovilla เพราะว่าเขารับประกันตัวถังรถยนต์ว่าไม่มีการตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนัก สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ตามกฎหมาย แล้วก็ยังรับประกันเครื่องบวกเกียร์สูงสุด 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลทุกคน แล้วที่สำคัญเนี่ยรับประกันด้วยว่าเลขไมล์แท้ 100% จากที่ดูคือรถที่นี่สวยมาก เลขไมล์ก็น้อยเหมือนเขาคัดมาแล้วว่าทุกคน ใครอยากได้รถใช้งานสักคันแนะนำที่นี่เลยค่ะ เขายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ด้านสินเชื่อรถยนต์ด้วยนะคะ มีสถาบันการเงินมากกว่า 10 สถาบัน แถมดอกเบี้ยถูกที่สุดในตลาดผ่อนยาวไปเลย 84 งวด และยังผ่านการตรวจเช็คประเมินสภาพยานยนต์มากถึง 344 จุด ได้รับการรองรับจากประเทศญี่ปุ่น Autovilla เขามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ ใครอยากได้รถคู่ใจแนะนำมาที่นี่เลย Autovilla จัดให้ออกรถง่ายได้รถชัวร์